เคที่ผม gaz0k นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปอัปเดตของ Egg Hunt แล้วก็พูดถึงวิธีการหาไข่ทั้ง 8 ใบในเกมนะครับผมเพื่อรับตัวลับภายในเกมในอีเวนต์นี้นะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับตอนนี้เพจ gaz0k นะครับผมได้เปิดบริการเกม Pet Catcher แล้วนะครับผมก็จะเป็นการหา buff ให้สัตว์เลี้ยงนะครับผมขายสัตว์เลี้ยงภายในเกมแล้วก็บริการอื่นๆเช่น AFK แล้วก็การฟาร์มไอเทมต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาที่เพจ gaz0k แล้วก็สอบถามได้ก่อนเลยนะครับผมก่อนจะไปพูดถึงไข่ทั้ง 8 ใบนะครับผมมาสรุปอัปเดตของ Egg Hunt ก่อนละกันว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือนะครับผมก็คือ Easter Shop ตรงนี้นะครับโดย Easter Shop ตรงนี้นะครับผมมันจะ re-shop ทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับโดยร้านค้าของ Easter Shop เนี่ยจะให้เรานะครับมาแลกของนะครับผมโดยที่มันจะไม่ใช้หน่วยเงินนะครับแต่ว่าใช้เป็นของที่เรามีในเกมนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการแลก Golden Cherry เนี่ยเราต้องใช้ Super Lucky Elixir 5 ชิ้นประมาณนี้นะครับผมของมันก็จะวนมาเรื่อยๆนะครับทุกๆ1ชั่วโมงก็ลองมาดูว่าเราอยากจะแลกอะไรก็แลกได้นะครับแล้วก็จะมี bundle ให้เราแลกนะครับผมประมาณ6 bundle นะแต่ว่าผมเนี่ยแลกไปแล้ว1อันนะครับมันก็จะมีตั้งแต่แบบว่าแลกกับเพชรนะครับผมแลกกับเงินภายในเกมนะครับแล้วก็แลกกับโทเค็นที่ฟาร์มได้จาก เขตแบบว่า Hyper Arcade นะครับ ก็เรามาดูว่าอยากแลกอันไหนก็แลกได้เลยนะครับผมสามารถซื้อได้ครั้งเดียวนะครับพวก bundle พวกนี้นะครับผมตามนี้นะฮะแล้วก็ต่อมาก็คือ Event Pass ตรงนี้นะครับซึ่ง Event Pass ตรงนี้นะครับผมมันจะมีทั้ง2แบบก็คือสายฟรีกับสายเติมนะครับถ้าสายเติมเนี่ยเราสามารถเติม pass ได้ในราคา399 Robux นะครับ แล้วก็ส่วนสายฟรีก็สามารถทำเสร็จแล้วก็รับได้เลยนะครับโดยการเพิ่ม Level Pass นะครับผมคือเราต้องหา Chocolate Egg นะครับโดยหาจากการตกปลาจับสัตว์แล้วก็ Defeat Boss หรือว่ากำจัดบอสภายในเกมนะครับผมทุกตัวเลยว่าจะเป็น Slime Kraken หรือว่า Hyper Claw นะครับทั้ง3ตัวนี้คือได้ช็อกโกแลตหมดเลยนั่นเองนะครับผม ตามนี้นะครับโดยรางวัลนะครับผมมันก็จะมีให้เราแบบว่ารับเรื่อยๆทำได้เรื่อยๆตามความขยันเลยนะครับก็คือถ้าแบบว่าครบ <coughs> ตามกำหนดในเลเวลนั้นแล้วก็จะได้รับของไปเรื่อยๆนะครับไม่มีกำหนดในการได้นะครับแล้วก็สูงสุดที่เลเวล50นะครับผมเลเวล50เนี่ยเราจะได้เป็นตัวลับนั่นเองนะครับถ้าเราเป็นพรีเมียมเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดเนี่ย2ตัวเป็นตัวลับนะครับผมเป็นตัว เป็น free pass แล้วก็ premium pass นะครับผมทั้งหมด2ตัวนะครับประมาณนี้สำหรับเรื่องอีเวนท์ที่เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือเป็นพวก สัตว์เลี้ยง limited นะครับซึ่งสัตว์เลี้ยง limited เนี่ยเราสามารถเปิดได้ทุกโลกนะครับผมโดยทุกโลกเนี่ยจะมีโอกาสออกที่เท่ากันนะครับผมอยู่ที่ว่าค่า luck เราเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเดตคร่าวๆแล้วก็มีอัปเดตที่ ใหญ่ที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของการหาพวก Easter Egg พวกนี้นะครับผม วันนี้ทั้งหมดเนี่ย8ใบเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้แต่ละใบเลยครับว่าแต่ละใบนี่หายังไงนะครับเริ่มจากใบแรกนะครับผมใบแรกเนี่ยจะอยู่ตรง map เมโลนะครับผมหรือว่า map ที่2นั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับผมให้เราเนี่ยไปตรงน้ำพุตรงนี้นะครับไม่ใช่พุดิน้ำตกนะครับนี่น้ำตกตรงนี้นะครับพอเราเดินไปชนแล้วเนี่ยพอเราเดินออกมานะครับมันจะขึ้นแจ้งเตือนข้างบนหน้าจอเลยนะครับว่าเราเนี่ยได้ไข่ใบแรกมาแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ต่อมานะครับผมใบที่ 2 ตรง map Urban Wood ตรงนี้นะครับผม Urban Wood ตรงนี้นะครับ มันอยู่ตรงโซนมันสัตว์เลี้ยงประมาณโซนนี้นะครับลองแบบว่าลองเดินดูมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ ง่ายๆ ตรงนี้นะครับ อ่ะนะฮะต่อมาก็คือไข่ใบที่ 3 นะครับผมตรง map Fonty Peak นะครับ โดยมันจะมีไข่แช่แข็งตรงนี้ 1 ใบนะครับผมให้เราเนี่ยดันไข่แช่แข็งตรงเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับผมไปจนถึง map Sunset หรือว่า map ที่มีตกปลาตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วก็ดันจากข้างบนนะครับผมลงมาเรื่อยๆนะครับผมดันดันดันมาให้มันมาถึง map Sunset แล้วก็ได้ไข่ใบที่ 3มันเองนะครับ <coughs> โอเค แล้วก็ไข่ใบที่ 4 นะครับผมคือได้จากการเล่นมินิเกมนะครับ โดยมินิเกมเนี่ยต้องเป็น เล่นที่ map กูมี่นะครับ map นี้นะครับ map ที่มี map เต้นนะครับผมเป็นมินิเกมเต้นนะครับ โดยมินิเกมเต้นอยู่ตรงนี้นะครับผมให้เราเนี่ยเล่นได้ผ่าน 1 รอบนะครับผมเราก็จะได้มาเลยนะครับสำหรับไข่ใบที่ 4 นะ แล้วก็ไข่ใบที่ 5 นะครับผมไข่ใบที่ 5 เนี่ยคือให้เรานะครับ ตกปลานะครับผมทุก map นะครับผมภายในเกมในอัปเดตนี้นะครับคือตั้งแต่นี่เมลโลนะครับผมขึ้นมา Urban Wolf ขึ้นมา Fonty Sunset นะครับ Dusty Gloomy แล้วก็ Magma Basin แล้วก็ Hyper Market นะครับ ทั้งหมดในที่นี้เลยนะครับผมให้เราเนี่ยตกปลานะครับผมแต่ว่าตกแค่ระดับ Common แล้วก็ระดับ Rare แล้วก็ Epic นะครับผมก็คือ 3 ตัวแรกนะครับ ไม่ต้องตก Legend นะครับผมพอเราได้ปลาทุก map นะครับระดับ Common นะครับระดับ Rare แล้วก็ Epic เสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปตรง map Sunset นะครับผมหรือว่า map ที่มีแบบว่าพ่อค้าให้เราเนี่ย <coughs> ไปขายปลากับพ่อค้าคนนั้นนะครับผมก็คือตกปลา common rare epic ทุก map นะครับผมแล้วก็มาขายตรง Fish Enchant ตรงนี้นะครับพอขายเสร็จแล้วก็จะได้ไข่ใบที่ 5 มาเลยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ไข่ใบที่ 6 นะครับผมคือเราจะต้องรอให้น้ำทะเลใน map Sunset เนี่ยลดลงนะครับ โดยถ้าน้ำทะเลลดลงเนี่ยมันจะมีข้อความขึ้นแจ้งเตือนด้านซ้ายนะครับผมเป็นข้อความตรงแชทนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะว่าเป็นยังไงนะครับ มันจะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมานะครับผมพอข้อความนี้มาเนี่ยให้เรานะครับผมมาตรง map Sunset แล้วสังเกตว่าน้ำเนี่ยมันจะลดลงนะครับ แล้วก็เราก็สามารถลงไปเก็บไข่ข้างใต้สะพานตัวนี้ได้นะครับผมเป็นไข่ใบที่ 6นั่นเองนะครับโอเคนะครับผมต่อมาก็คือไข่ใบที่ 7 นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยมาตรง beacon นะครับผมที่แบบว่า warp นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนกดตามผมนะครับ ก็คือขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวา แค่นี้นะครับผมมันก็จะมี pop-up ขึ้นมาว่าเราเนี่ยได้ไข่แล้วในนี้นะครับผมตามนี้สำหรับไข่ใบที่ 7 นะครับ แล้วก็ไข่ใบที่ 8 นะครับผมจะอยู่ตรง map Dusty Dun ตรงนี้นะครับผม อ่ะ Dusty Dun ตรงนี้นะครับผมมันจะมีพีระมิดอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันต้องไปแบบว่าหาปริศนาภายใน map นะครับผมโดยปริศนาภายใน map เนี่ยมันจะมีแบบว่าเป็นกระดาษแปะอยู่ตาม map นะครับให้เราเนี่ยมาไขปริศนา แต่ว่าผมเนี่ยได้ไปหาข้อมูลในคอมมูเกมมาแล้วนะครับผมก็คือสามารถกดตามผมแล้วก็รับได้อย่างง่าย ๆเลยนะครับผมโดยถ้าทุกคนยังไม่ได้เก็บเนี่ยมันจะมีแบบว่าโลโก้ขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับผมรูปนู่นนี่นั่นประมาณ 4แถวนะครับแต่ว่าให้ทุกคนกดตามผมก็คือกดรูปปลานะครับผมรูปแรกคือรูปปลาแล้วก็รูป2เนี่ยรูปสมุดรูป3เนี่ยรูปบ้านแล้วก็รูป4ก็คือรูปหัวใจนั่นเองนะครับพอกดครบแล้วนะครับผมมันจะได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับพอเราได้ครบทั้ง8ชิ้นแล้วนะครับผมให้เราเนี่ย กลับมาตรง map Pet Park หรือว่า map ที่มีกิจกรรมนะครับ โอเคพอเรากลับมาแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับผมมันจะผ่านทุกไข่เลยใช่ไหมครับให้ทุกคนเนี่ยกดเคลมตรงนี้ได้เลยนะครับพอเราเคลมมาแล้วนะครับผมตัวที่เราได้เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมนี่ อ่านว่าอะไรวะเนี่ย Galactic Shard ตัวนี้นะครับซึ่งมันจะมี การเพิ่ม damage เพิ่ม coin แล้วก็โทเค็นในตัวเดียวกันเลยนะครับผมซึ่งโอเคมากๆเป็นตัวฟรีนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเดตในอัปเดตสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องของ Easter Event นะครับก็จะมี Easter Shop เข้ามานะครับผมให้เราเนี่ย แลกของต่างๆที่เราอยากได้แล้วก็มี bundle ให้เราซื้อนะครับผมแล้วก็มี Event Pass นะครับผมโดยการฟาร์ม chocolate egg มาเพื่อรับรางวัลนะครับ chocolate egg ก็หาจากการตกปลาจับสัตว์แล้วก็ฆ่าบอสนะครับแล้วก็จะมีให้เราเนี่ยหา Easter egg ตั้ง8ชิ้นนะครับผมก็ตามที่ผมพูดไปในคลิปเลยนะครับผมไปไล่หากันได้นะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k ด้วยผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย โอเคนะครับผมตอนนี้คนดูส่วนใหญ่ถึง 80% นะครับผมเป็นคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง gaz0k นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครเข้ามาดูแล้วได้ความรู้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ